JSL Global Media และมูลนิธิสุนทราภรณ์ร่วมกับสิงห์คอร์ปอเรชั่นและ True Move Edge พร้อมแล้วสำหรับการมอบความสุขให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับทุกคนในครอบครัวอย่างเต็มอิ่ม ในเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ The Musical เรื่องราวสนุกสนานเกี่ยวกับการเต้นรำพร้อมกับบทเพลงไพเราะของสุนทราภรณ์อาทิริมฝั่งน้ำ แม่ทูนหัว
แม่เนื้อ
ไม่อยากจากเธอ
อยากจากเธอ
เพลินเพลงแมมโบ นำแสดงโดยโบสาวิตรี ไต้ฝุ่นกนกฉัตร รอนพัทรพล ไบรท์วิชเวทเนส นิสาชน ร่วมด้วยแพรวา สันติสุข ผัดไทย ปาล์ม ลิตา กิบกิ้ว แสดงวันที่ 25 มกราคม ถึง 23 กุมภาพันธ์ ที่โรงละครเอ็มเธียเตอร์ ซื้อบัตรได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ เพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ The Musical ร่วมเปิดฟลอร์โดย